นี่มาดู business case ดูว่ามีตัวอย่างอะไรบ้าง อันนี้ผมจะ เลือกมาตัวที่ อาจจะเห็นตัวอย่างได้ชัดเจน อย่างเช่น อันหนึ่งคือ Amazon นะครับ Amazon ก็เป็นอะไร จริงๆเขาเป็น e-commerce site แล้วก็ขายของนะครับ หัวใจของเขาคือการขายของและให้ผู้ลูกค้าได้สิ่งของที่เขาต้องการไปในราคาที่ถูกรวดเร็วและถูกใจ ซึ่งเขาก็ใช้ เอ ไอ อย่างเช่น recommendation engine รู้ว่า ชิ้นต่อไปที่เราน่าจะสนใจเนี่ยคืออะไร เขาก็มี เอ ไอ ที่มัน predict ทำให้เพิ่มยอดขายได้มากขึ้น หรือ Alexa เองเนี่ยซึ่งเป็น virtual assistant สั่งด้วยเสียงได้เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้การสั่งของเป็นไปได้ง่ายขึ้น seamless frictionless นะครับมี friction น้อยมากในการสั่งของ warehouse robot และ drone เองก็เป็นการทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงทำให้ offer service ได้ถูกลงนะครับ แล้วก็ทำให้การส่งของก็ก็รวดเร็วนะครับ ก็ทำให้คนก็ customer ก็ happy ก็จะกลับมาใช้อีก Lemonade เป็นตัวอย่างที่อเมริกานะครับ ก็เป็นบริษัท insurance อันหนึ่ง ซึ่งโฟกัสที่เป็นการเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิจิทัลนะครับ ก็คือใช้แชทบอทมาเป็นพูดคุยในการช่องทางติดต่อ แล้วก็สามารถจะตัดสินด้วยโมเดลทางด้วย เอ ไอ ในการ underwrite ตัว premium ของ insurance policy ได้เลยนะครับ ก็ ทำให้เขา disrupt ด้าน insurance ไปได้ด้วยการเอา เอ ไอ มาใช้พวกนี้ Uber เป็น transportation company ใช่ไหมแต่ว่าเขาสามารถจะเอา เอ ไอ มาใช้ทำอะไรได้บ้าง routing engine หา เส้นทางที่เหมาะสมที่สุดนะครับ หรือ dynamic pricing ว่า เวลานี้ควรจะคิด price เท่านี้เพื่อ win-win กับทั้งสองฝ่ายทั้ง rider และผู้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือ อี เค วาย ซี rider ก็มาแก้ pain point ที่ว่าคนคนมาขับรถเนี่ย ใช่ตัวจริงหรือเปล่า เพื่อรักษาความปลอดภัยให้ลูกค้าเขานะครับหรือ self driving ก็จะเห็นว่าถ้ามี self driving จริงๆเนี่ยมันก็คงจะลด cost และอะไรของเขาไปได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเป็น transportation company ที่มี advantage นะครับก็ product หัวใจของเขาคือ transportation แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยมา drive ให้มัน disruptive และได้ advantage อีกอันอาจจะเป็นอีกหนึ่ง inspiration ให้นะครับว่าเออจริงๆเขาเป็น traditional insurance company เลย แต่ว่าเขานำไม่ใช่แค่ เอ ไอ แต่ blockchain cloud อะไรเงี้ยนะครับ เปลี่ยนเรียกว่า transform ตัวเองไปเป็นบริษัทเทคโนโลยีเลยด้วยซ้ำมี Good Doctor ที่เป็น service ที่ใช้ เอ ไอ มา diagnose พวกโรคต่างๆ ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้พลิกเรียกว่า revenue ในทุก sector segment ของเขาเนี่ยทำได้ดีขึ้นเลยในในช่วง สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอาจจะเป็น inspiration สำหรับ traditional company นะครับที่สนใจว่าเออทำยังไงนะที่เทคโนโลยีจะมา transform พวกนี้ได้